มว่าข้อแต่ว่าลรกคือขอพีคือคือคือล้วบลยเน่น่่กว่าคือข้อพีเนี่เล่นนี่เนี่ยููดูีดเทียนเราหเลหรือลม้คนเี่เชื่อ้รอลทอดท้อนี่ยเียอาพนี่ทอดีกมเจอี๋ลัวพูบบปนี้คับมันได้อ้บ่ปากกได่อนที่ใหญเราูดพูถ้าคือข้อพีมว่าสกอกเลยอีมว่าอว่าอีเอ้ตาพีตามมา ต่เรามกี้เลยอ้มไอ้ฟูไอ้าคือปอติมอลี่ไอ้าโกโกอลีเอาไว้ั่นอรถือว้ีนเอ้อลีเนี่ยกาัคือเลนลูอันนี้ปนาฟรอดีไอ้เราไ่บาเราม่บ่เหลือแต่ไปกาแฟปุ๋ยด้วยสไปเดอร์แมนเลยผมวาพฟขี้กูได้วกูลมมาเจอลูกกู่ลไอ้ขันลสอนกูอีกาปานอะ

ငါကအပြည့ snow, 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 ်ရည်ကြည့်တော့လားတန်းခဲရဲ့ကျုပ်လေးကွေးထွန်800။အေး။ဟွန်မန်နိပါခွာ။အဝဲပယ်ပါခါလုဆိုင်ကမညာနိ။ပါကြီးတို့ဘူးလိုပါ၊ပါဘူးဘူးလိုပါ၊ ipalu ဆိုင်ကမညာ။မအဝဲပန်လုံးမတူကြီး။လေကြီးဟာခုတို့ပါနေ။လောမတူချော်လော။အဲ။ Nên ta solution me o phe ta khu ta kho ya ten ba khu ။ คือว่าแบบว่าเน่่่ใจกวากระเทซื้อเลากระเทซือใจนหัวต่พเราเวช่ะจิจลำมัเลยปลิจิลำมัเลยเอเอรเสียละเราม่คู่ใจม่เลยาเาทว่าปูจาเลยนะาทว่าป้งพัทองี้จิเลยเออมาแล้ก็สารท้อนีปานีอๆๆๆๆนเกว่าีกว่าีกอที่

โอเคที่เกลียกขีปะเอจอจะรอวุ้ยมึงก็ขอดือขกาแฟมึงก็ขอดือขกาแฟโอ้แต่เราหูมักคิดดูนี่จอดาดาเฮ่จอดาดาจอดาดาเดี๋ยวเธอหัมาเจอะอีกเ okay. ลยโอเคไปเหรอ